สวัสดีครับเซลกาครับจอห์นเดียร์อุบลครับมื้อนี้มาส่งรถนะครับ คุณแม่วิไลอำเภอทุ่งศรีอุดมครับจังหวัดอุบล อ่าเพิ่นเทิร์นนะครับเทิร์นรถไถแชมป์ ถ่ายรูปแล้วแล้วเดี๋ยวกำลังสิเอา แชมป์กลับนะครับ เทิร์นเป็นรุ่นสามสิบหกแรง เดี๋ยวไอ้เพิ่นสิเอาขึ้นเทรลเลอร์ บ่มีเหลี่ยมนะครับบ่มีเหลี่ยมกระเทือนได้ครับ เพราะแต่มีเอกสาร เอกสารครอบครองเอกสาร ที่ทางร้านเก่าเพิ่นออกให้หรือเจ้าของเก่าเพิ่นออกให้นะครับเทือนได้ มีสองคันนะครับคันหนึ่งเดี๋ยวคันนี้เพิ่นก็จะเทือนอีกอยู่ รอก่อนนะครับ นักครับแชมป์นัก ใส่ <laughs> ดากเงื่องเลย โอเคครับ เดี๋ยวพี่ยกหางมาก่อนนะครับ ยกยกหางมาก่อนครับ